ลัคนาราศีตุล 16-31 ตุลาคมนี้ จะได้เงินเต็มเป๋าแล้วเข้ารัวๆ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านและท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นคำทำนายนะครับ ครึ่งเดือนหลังของตุลาแล้วนะครับ มีดาวดีๆย้ายหลายดวงเลยนะครับแล้วมาฟังกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าฟังเป็นลัคนาเกิดครับ คือรู้เวลาเกิดครับ แต่ถ้าใครจำเวลาเกิดไม่ได้ครับ ฟังเป็นราศีเกิดแทนได้เช่นกันครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับ อยากรู้ลัคนาของเราครับ ให้เข้าไปที่ Google นะครับ ค้นหาพิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธงครับ จะขึ้นภาพนี้เลยนะครับ ขอขอบคุณอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มาณที่นี้ด้วยนะครับ และเข้าไปกรอกได้เลยนะครับ เลือกวันเกิดเดือนเกิดพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับ แล้วก็แตะคำว่าค้นหาเบอร์ฟันธงครับ ก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไปดูนี่เลยครับว่าลัคนาสถิตราศีอะไร เราก็มาฟังลัคนานั้นของอาจารย์เกตเทวาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ไปยังโลกโซเชียลของท่านด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ และนี่ครับดวงดาวครับ โอ้โหครึ่งเดือนหลังนี่มีดาวย้ายเพียบเลยนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวเกตดาวศุกร์แถมดาวพฤหัสเดินหน้าแล้วครับ โอ้โหรับรองเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานโชคลาภความรักบริวารโรคสุขภาพได้นำโชคและอื่นๆนะครับ มาฟังกันได้เลยครับ โดดเด่นอย่างแน่นอนครับ แล้วมันเริ่มที่การเงินกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกข่าวดีกันเลยนะครับ ดาวการเงินคือดาวอังคารครับ วันที่ 21 ตุลาย้ายมาแล้วนะครับ เรียกว่าได้เป็นนาละองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ เกณฑ์แห่งความมั่นคงนะ บวกกับดาวอาทิตย์ที่มาวันที่ 18ก็ได้นาละองค์เกณฑ์นะครับ แบบไม่บังคับดาวนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์ก็มาจากเรือนลาภะโชคลาภ ดาวโชคลาภทับตัว ดาวการเงินทับตัวครับ เพราะฉะนั้นเงินทองจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ดาวอังคารดาวการเงินที่เข้ามาได้ตำแหน่งเป็น ประเกษตรด้วยนะครับปุปุปะปะเนี่ยแปลว่าถ้าอยากให้มันได้เยอะๆได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ให้ทำคูณ2ทำเบิ้ลๆขยันแบบสุดๆไปเลยนะครับ จะได้มากกว่าคนอื่นครับ และถามว่าได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะถ้าดาวอังคารพื้นดวงเราเด่น เราก็จะได้เยอะนะครับ ถึงแม้จะได้ครึ่งเดียวแต่จะได้เยอะกว่าคนอื่น แต่ถ้าดาวอังคารพื้นดวงเรา อยู่ในมุมที่ไม่ดีไม่เด่นอยู่แล้วก็อาจจะได้นิดเดียวหรือไม่ได้เลยก็ได้นะครับเพราะนั้นนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับ แต่ที่นี่ได้แน่นอนนะได้มาจากโชคลาภก็ได้ ตัวเองก็ได้หาเงินเองก็ได้นะครับ เพราะช่วงนั้นดาวประจำตัวดาวศุกร์เราก็ไปลอยอยู่ในเรือนการเงิน ดาวการเงินก็มาทับตัวเรา มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าหมุนเงิน แปลว่าช่วงนี้จะมีเงินทองหมุนเวียนเข้ามาให้แลกเปลี่ยนเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นลุยทำได้เลยนะครับ จะ ดีมากๆ ขยันสู้ลุยไปเลยนะดาวอังคารต้องขยันอยู่แล้วนะ ดาวนักรบ เพราะฉะนั้นเราต้องขยัน ดาวอาทิตย์เนี่ย ต้องทำตัวให้มีแสงสว่างนะ พยายาม แต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องให้ดูสดใสตื่นเช้าๆนะครับรับแสงสุริยันพระอาทิตย์โอ้โหรับรองนะจะถูกโฉลกแล้วนำมาซึ่งความสำเร็จนะดาวพุธเห็นไหมครับก็เป็นเกษตรในภพวินาศก็มีเกณฑ์ได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนแก้ปัญหาอะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดเลยนะเพราะนั้นดูแล้วโดดเด่นมากนะครับในจังหวะนี้นะ ต่อมาครับเรื่องการงานกันบ้างครับ ดาวการงานก็คือดาวจันทร์ถูกไหมครับก็ยังโคจรไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่แน่ๆพอมีดาวการเงินมาเนี่ยแปลว่าหยิบจับอะไรช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทอง โอ้โหดีใจด้วยเลยนะเพราะนั้นงานอะไรที่เราทำเนี่ยพยายามตั้งใจทำนะครับจะได้งานดีถูกใจได้งานแล้วทำแล้วได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นคนทำงานประจำลุยไปเลยนะครับ2คนทำธุรกิจเอาแล้วครับจังหวะที่ดีมาแล้วเพราะว่าดาวพฤหัสก็เป็นปทุมเกณฑ์นะครับ โอ้โหเรียกว่าสวย สุดยอดเลยใช่ไหมดาวอังคารก็เป็นองค์เกณฑ์อีกเรียกว่าดาวดีๆเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโอ้โหเขาเรียกองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ตอนนี้มีเพียบเลยดาวศุกร์เนี่ยวันที่31นะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องฟันโฉงเฉงเห็นไหมครับ ผมบอกเลยครับจังหวะนี้ชาว ลัคนาตุลดวงดีมากนะครับเพราะฉะนั้นลุยได้เลยนะครับทั้งการเงินการงานทำให้เต็มที่ครับประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ โชคลาภครับ ก็ดาวอาทิตย์เนี่ยมาทับดวงชะตาเห็นไหมจะเป็นนิดเนี่ยมันต้องได้แบบซิกแซกนะครับไปอยู่กับดาวการเงินด้วยหรือมีปัญหาก่อนถึงจะได้เงินหรือได้โชคได้ลาภนะครับเพราะอาทิตย์กับอังคารเป็นคู่ศัตรูกันครับเพราะนั้นบอกได้เลยว่าโชคลาภเริ่มมีเข้ามานะครับลุยได้เลยนะครับตรงนี้ เรื่องความรักดาวความรักก็ดาวอังคารไงครับเห็นไหมครับมาทับลัคนาเราแล้วคู่จะยอมเราคู่จะแพ้ทางเราครับแต่ก็ยังมีให้หงุดหงิดบ้างอยู่ล่ำไปนะครับเพราะอาทิตย์ผิดอังคารดังนั้นคนโสดก็จะมีเข้ามาแล้วครับบวกกับดาวศุกร์เป็น3ด้วยนะครับปทุมเกณฑ์เนื้อหอมครับตอนนี้มีคนเข้ามาแต่จะเป็นเขาเรียกพล็อตนิยายในละครทีวีไทยคือทะเลาะกันก่อนแล้วถึงจะรักกันครับนี่ก็เป็นคนโสดนะถ้าเป็นคนมีคู่ก็รักกันดีครับแต่ก็ลิ้นกับฟันกันครับก็ เขาเรียกว่าใจเย็นๆนะลอมชอมกันก็จะผ่านได้ครับ เห็นไหมโอ้โหดวงไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะครับ เรื่องบริวารและลูกครับ อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวก็ดาวราหูแหละครับยังอยู่ในเรือนมรณะแต่มรณะไปไหนครับมรณะไปกระดุมพระมรณะไปสหัชชะเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยครับว่า ดวงดาวนี่ไม่เสียครับในเรื่องบริวารในห่วงช่วงเวลานี้นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า จังหวะนี้ ลุยได้เลยนะครับ บริวารจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้มากขึ้นลูกเราก็จะดีขึ้นนะครับ ผลการเรียนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เรื่องสุขภาพ โอ้ต้องบอกเลยนะครับว่า มีเกณฑ์ซุ่มซ่ามสะดุดหกล้ม อะไรแบบนี้นะขับรถระวังเฉี่ยวชนบ้างอะไรบ้างนะอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับเพราะดาวอาทิตย์ผิดอังคารอยู่กับตัวเราและดาวศุกร์ก็เป็นปุบปะด้วยนะโรคเก่ากำเริบอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะแต่เรื่องสุขภาพนี่ฝากหน่อยมีหลายโรคเหมือนกันนะครับมีหรือมีอุบัติเหตุอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะมันน่าจะประมาทนะครับมีสติจะช่วยให้ผ่านได้นะครับ โอ้และเรื่องครอบครัวนี่ก็โดดเด่นนะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็น4นะบางคนได้บ้านได้รถนะครับดาวพฤหัสเดินหน้าด้วยนะโอ้โหให้คุณเต็มกำลังเลยแหละนะจะมีข่าวดีเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินได้ด้วยนะครับ เลขนำโชคครับเนี่ยผมก็มองว่าพฤหัสบดีเดินหน้านะ5เนี่ยมาได้นะ แล้วมีอะไรอีก5613นี่แหละครับนะเป็นเลขที่โดดเด่นนะครับฝากไว้เลยครับเป็นเลขนำโชคนะ ขอให้โชคดีมีเงินมีทองนะครับดวงกำลังจะดีแล้วนะครึ่งเดือนหลังดีใจด้วยเลยนะครับ และนี่คือบทสรุปคำทำนาย ในแบบโหราศาสตร์สไตล์อาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ ถ้าท่านใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องตรงนี้ได้เลยนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เลยนะครับ เพราะอะไรครับอาจารย์จะเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งให้ฟังก่อนครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนนะครับเนี่ยบอกแล้วว่าจะรวยนะครับในครึ่งเดือนหลังทำให้เต็มที่มีปัญหาก็บอกทางแก้ก่อนก็รอดก่อนอย่างนี้ครับก็ติดตามได้เลยนะครับแต่ท่านใดนะครับฟังแล้วอยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวาครับเพราะดูแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรครับจะรู้เลยว่าจะได้ไม่ได้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วขั้นตอนทำยังไงบ้างดูแล้วได้อะไร ตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง799บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา